สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิกพรรคประชาชนทุกท่าน ผมชื่อกฤษดา เดชะรินทร์ ชื่อเล่นว่าหมิง เป็นวิศวกรโยธา มีประสบการณ์ทำงานด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานมากว่า ยี่สิบสี่ ปี วันนี้ผมขออาสาเป็นตัวแทนของพรรคประชาชน เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ เพื่อผลักดันการพัฒนาประเทศอย่างโปร่งใส เห็นผลจริงและยั่งยืน ตามแนวคิดที่ผมเชื่อว่าพรรคประชาชนมีแนวคิดที่ใกล้เคียงกับอุดมการณ์ทางการเมืองของผมมากที่สุดครับ ผมจบการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาขาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ และวิศวกรรมโยธา มีประสบการณ์ทำงาน ยี่สิบสี่ ปี รับบทบาทหน้าที่ในการทำงานที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นผู้ออกแบบในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านระบบคมนาคมนะครับ ในไทยและต่างประเทศ ได้แก่ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ยู เอ อี ลาว พม่า เอ่อ มีหน้าที่ในการพัฒนาบริหารโครงการด้วยนะครับ เป็นผู้แทนของหน่วยงานทั้งในภาครัฐและเอกชนนะครับ ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร เอ่อ ทำหน้าที่ในการศึกษาผลกระทบทางด้านภัยพิบัติแล้วก็สาธารณภัยครับ Hello, my beloved People's Party members. My name is กฤษดา เดชะรินทร์ I am an civil engineer with over twenty-four years of experience in infrastructure development projects in Thai and overseas. Today, I humbly standing before you as a candidate for Member of Parliament via party list system, hoping to be Thai people's voice for shaping the sustainable, transparent, and truly delivers happiness, trust, to build up community collaborations, to shape a brighter future for our generations to come, for our country, and for, for the global communities. ผมเชื่อมั่นว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไม่ใช่แค่การก่อสร้างถนนหรือสะพานหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆ แต่มันคือการสร้างโอกาส สร้างความเท่าเทียม แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับคนไทยทั้งประเทศ ตลอดชีวิตในการทำงานที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าโครงการที่ดีจะต้องตอบโจทย์ใน สาม มิติ ซึ่งได้แก่มิติทางด้านเทคนิค มิติทางด้านเศรษฐศาสตร์และการลงทุน และสุดท้ายก็คือมิติทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความเป็นอยู่ของผู้คน เราจะต้องเบลนด์ทั้งสามสิ่งนี้เข้ากันให้ได้อย่างสมดุล ในฐานะของสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่มีหน้าที่ในการบริหารจัดสรรทรัพยากรของประเทศให้สมดุลกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ผมเชื่อว่าผมสามารถใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ผ่านมาของผม เพื่อนำมาปรับใช้ให้บรรลุกับวัตถุประสงค์ดังกล่าว ภายใต้แนวคิดและวิธีการของพรรคของเรานะครับ การตัดสินใจเข้าสู่สนามการเมืองในครั้งนี้ ไม่ได้เกิดจากความทะเยอทะยานส่วนตัวของผม แต่เกิดจากความตั้งใจที่ผมอยากจะเปลี่ยนเอาความรู้ประสบการณ์ สิ่งที่ผมได้สร้างมาให้กลายเป็นนโยบายที่จับต้องได้ ผมอยากเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชนในสภา เพื่อที่จะผลักดันออกแบบกฎหมาย พิจารณา อนุมัติงบประมาณ และก็กำกับนโยบายสาธารณะ เพื่อให้บรรลุสร้างความสมดุลระหว่างมุมมองในเชิงเทคนิค โดยยึดเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอสัญญาว่า ถ้าผมได้รับความไว้วางใจจากพรรคประชาชน ผมจะนำความรู้ความสามารถ แล้วก็ความตั้งใจอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะร่วมสร้างประเทศไทยที่ใสสะอาด สง่างามอย่างยั่งยืน แล้วก็ทันสมัยในฐานะของ global citizen เพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ก็คือของพวกเราคนไทยทุกคน I pledge to dedicate my knowledge, experience, and full commitment to serve public interest. I will work hard to uplift Thai people quality of life. The future of our country doesn't belong to any individual ones, but it belongs to all of us. So, I would like to express my sincere gratitude for your interest and for giving this opportunity to all who share our common ideals. I am honored to continue working with the party, whether as an M P or an individual uh, committed members of our shared visions. Thank you.